เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับสื่อสนับสนุนกันครับ ความสำคัญของสื่อสนับสนุนเป็นสื่อที่ช่วยในการมองเห็นแบรนด์ไปพร้อมๆกับการใช้งาน และยังสามารถ display สินค้า และช่วยผลักดันการขายให้กับร้านลูกค้าได้อีกทางครับ โดยสามารถแบ่งออกเป็น สอง ประเภทครับ ประเภทที่ หนึ่ง คือ สื่อสนับสนุนมาตรฐาน และ สอง คืออุปกรณ์สนับสนุนมาตรฐานครับ หนึ่ง สื่อสนับสนุนมาตรฐาน เป็นสื่อที่ช่วยเพิ่มในการมองเห็นแบรนด์ผลักดันการขาย และง่ายต่อการตัดสินใจในการเลือกซื้อสินค้าในแบรนด์นั้นๆครับ โดยทางเซลล์สามารถเลือกเบิกสื่อสนับสนุนมาตรฐานให้กับร้านค้าที่ไม่สามารถทำสื่อ display แบบถาวรได้ และไม่ควรทำสื่อซ้ำกับร้านที่มีสื่อ display อยู่แล้วครับ นี่คือสื่อสนับสนุนมาตรฐานครับ รูปแบบของสื่อสนับสนุนมาตรฐานครับ มีให้เลือกเบิกกันทั้งหมด สี่ แบบ ได้แก่ หนึ่ง เต็นท์การ์ด เอ สี่ สอง X-Stand สาม ป้ายจุ๊บติดกระจก และ สี่ ป้ายราคาครับ เรามาดูวัสดุและประเภทของสื่อสนับสนุนกันครับ ว่าแต่ละแบบมีอะไรบ้าง เริ่มจาก หนึ่ง เต็นท์การ์ด เอ สี่ เป็นวัสดุที่ใช้ในการผลิตมาจากฟิวเจอร์บอร์ดหรือ พี พี บอร์ดครับ จะมีความหนาขนาด ห้า มิลลิเมตร ขนาดเท่ากับ เอ สี่ พิมพ์ สอง ด้าน ตำแหน่งการใช้งานครับ ส่วนใหญ่เราจะวางบนตู้โทรศัพท์ หรือตำแหน่งหน้าปะทะอื่นๆ ที่สามารถมองเห็นได้เด่นชัด จุดเด่นของสื่อชนิดนี้ครับ เป็นสื่อที่มีขนาดเล็ก และมีน้ำหนักเบา สามารถโยกย้าย และหาพื้นที่วางได้ง่าย สามารถมองเห็นได้ทั้งสองด้าน เหมาะสำหรับการตั้งวางบริเวณหน้าตู้กระจก ตามร้านมือถือที่เราพบเห็นกันบ่อยครับ จุดด้อยของสื่อชนิดนี้ คือจะไม่เหมาะกับการตั้งในพื้นที่กลางแจ้ง ซึ่งอาจจะทำให้สีซีดได้ง่ายครับ ต่อมาครับ แบบที่สอง ที่เราเรียกว่า X-Stand วัสดุของ X-Stand ครับ แบ่งออกด้วยกันสองส่วนครับ คือ หนึ่ง ตัวโครงครับ วัสดุผลิตมาจากพลาสติก และ สอง ตัวป้ายสื่อครับ วัสดุผลิตมาจากกอสซี่ หรือกระดาษเคลือบมันครับ จะมีขนาดอยู่ที่ หกสิบ คูณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ตำแหน่งการวางครับ มักจะวางในบริเวณหน้าร้าน ข้างตู้โทรศัพท์ หรือตำแหน่งหน้าปะทะอื่นๆ ที่สามารถมองเห็นได้เด่นชัดครับ จุดเด่นของสื่อชนิดนี้ซึ่งสะดวกต่อการติดตั้งงานพิมพ์มีสีสวยครับน้ำหนักเบาเหมาะสำหรับตั้งวางในพื้นที่ที่อยู่ภายในอาคารหรือในห้างสรรพสินค้าครับ จุดด้อยของสื่อชนิดนี้คือต้องใช้พื้นที่ที่มีในการติดตั้งและไม่เหมาะกับการติดตั้งในพื้นที่บริเวณภายนอกครับ ครับแบบที่สามครับป้ายจุ๊บติดกระจก เป็นวัสดุที่ผลิตมาจากพลาสติกแข็งเคลือบ ยู วี ขนาด ยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรครับ ตำแหน่งการวางครับส่วนใหญ่เราจะพบเห็นติดบริเวณกระจกได้แก่บริเวณภายในตู้กระจกหน้าประตูหน้าร้านที่เป็นกระจกครับ จุดเด่นของสื่อชนิดนี้สะดวกต่อการติดตั้งงานพิมพ์สีสวยจัดส่งง่ายและมีน้ำหนักเบาครับ แบบที่สี่ครับป้ายราคา ป้ายราคาครับตัววัสดุผลิตมาจากกระดาษอาร์ตการ์ดความหนาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบแกรัมครับมีขนาด เก้าคูณเจ็ด เซนติเมตรครับ ตำแหน่งในการติดตั้งป้ายส่วนใหญ่มักจะนำไปแขวนที่ hook shelf หรือติดแพ็กเกจสินค้า จุดเด่นของสื่อชนิดนี้ครับคืองานพิมพ์มีสีเด่นชัดทำให้ลูกค้ามองเห็นราคาสินค้าและตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นครับ และนี่คือรูปแบบของสื่อสนับสนุนมาตรฐานครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการเบิกสื่อสนับสนุนครับ การเบิกสื่อสนับสนุนจะต้องเป็นการตั้งเมลเท่านั้นขอเน้นย้ำนะครับว่าจะต้องเป็นการตั้งเมลเท่านั้นครับ รายละเอียดมีดังต่อไปนี้ครับ ใส่ เอฟ วาย เอ ขออนุมัติเบิกสื่อสนับสนุนให้กับทางร้านค้าครับตามด้วยชื่อร้านค้าตามด้วยรหัสเซลล์ในพื้นที่ที่ทำการขอสื่อพร้อมทั้งใส่ข้อมูลร้านค้าดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง รหัสร้านค้า สอง ชื่อที่อยู่เบอร์โทรที่ใช้ในการจัดส่งครับ สาม สื่อสนับสนุนที่ต้องการเบิกพร้อมแนบภาพที่ต้องการที่จะเบิกครับ กรณีที่ร้านค้ามีสาขาหลายสาขาหรือต้องการเบิกมากกว่าหนึ่งชิ้นครับต้องใส่ข้อมูลของแต่ละสาขาที่ต้องการให้จัดส่งด้วยครับและสี่สุดท้ายครับคือการแนบภาพตำแหน่งที่ต้องการขอสื่อครับโดยเป็นภาพมุมกว้างๆครับเพื่อที่จะได้เห็นได้ชัดเจนครับ จากนั้นให้ส่งเมลถึงทีมเซลล์ตามลำดับครับตั้งแต่ Supervisor Manager เพื่อทำการ Approve ครับและ ซี ซี Mail ถึงทีมมาช่าครับให้หัวหน้าทีมมาช่าเป็นผู้อนุมัติในลำดับต่อไปครับ หลังจากผ่านการอนุมัติแล้วก็จะทำการจัดส่งให้กับลูกค้า สี่ถึงเจ็ด วันครับไม่รวมวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ และนี่คือขั้นตอนสำหรับการเบิกสื่อสนับสนุนครับ เห็นไหมครับว่าง่ายนิดเดียว Good job very good สวัสดีครับ พบกับปิวครับวันนี้ปิวจะพาเพื่อนๆทุกคนครับ มาดูวิธีและขั้นตอนการตั้งวางสื่อสนับสนุนมาตรฐาน พร้อมกับการปิดจบงานผ่านแอปพลิเคชัน SalePlus ครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันครับ ครับ ตอนนี้ปิวอยู่บริเวณหน้าร้าน ไอ ที Jumbo นะครับ ก็วันนี้ครับจะนำสื่อสนับสนุนมาตรฐานครับ มาตั้งวางบริเวณที่ร้านค้านะครับ ขั้นตอนนะครับการวิธีใช้นะครับ เกี่ยวกับสื่อสนับสนุนมาตรฐานนะครับ ตัวสื่อสนับสนุนมาตรฐานนะครับ อันนี้เป็นเต็นท์การ์ดขนาด เอ สี่ นะครับ จะมีกาวสองหน้ามาให้นะครับ อยู่บริเวณด้านหลังนะครับ วิธีการก็ง่ายมากครับ แค่ กดบิดลงนะครับ แล้วก็ลอกกาวออกนะครับ ตรงนี้ จะเป็นวัสดุกาวสองหน้านะครับ หลังจากนั้นก็ ติดตั้งเข้าไปครับ ประกบให้กาวติดนะครับ ก็เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ขออนุญาตลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ก็จะทำการตั้งวางบริเวณหน้าตู้นะครับ ครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วครับ และนี่คือสื่อสนับสนุนมาตรฐานครับ ที่เราเรียกว่าป้าย X-Stand ครับ ป้าย X-Stand ครับ จะมีสองส่วนครับ ส่วนที่หนึ่งคือตัวโครงครับ ซึ่งผลิตมาจากพลาสติกครับ และส่วนที่สองคือตัวป้ายครับ ผลิตมาจากกลอสซี่หรือกระดาษเคลือบมันครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบตัวป้าย X-Stand ครับ ว่าประกอบยังไงนะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้กางตัวโครงออกมาก่อนนะครับ ด้านบนนะครับ จะมีรูสำหรับใส่ตัวเหล็กพลาสติกตัวนี้นะครับ ด้านบนนะครับ เราก็สอดเข้าไปเลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเราสอดเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ เราจะเห็นตัวโครงนะครับ เป็นรูปตัว X นะครับ นั่นก็คือที่เราเรียกว่า X stand นะครับ จากนั้นครับ ให้นำตัวป้ายมาครับ ตัวป้ายนะครับ จะมีรูนะครับ อยู่บริเวณด้านบนนะครับ สองรูนะครับ <coughs> แล้วก็ด้านล่างสองรูนะครับ ให้เรานำรูตรงนี้นะครับ มาคล้องกับตัวโครงนะครับ เมื่อเราคล้องบริเวณด้านบนเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้นำมาคล้องกับตัวด้านล่างนะครับ ครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ นี่คือวิธีการประกอบป้าย X-Stand ครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว Good job very good หลังจากเราตั้งวางป้าย X-Stand เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการถ่ายภาพครับ บิวจะเลือกถ่ายภาพทั้งหมด สอง ภาพนะครับ ภาพที่ หนึ่ง เป็นภาพเฉพาะตัวป้าย X-Stand ครับ ที่เราได้ทำการมอบให้กับทางร้านค้าครับ และภาพที่ สอง เป็นภาพมุมกว้างครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการถ่ายภาพพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีขั้นตอนการถ่ายภาพเพื่อนำไปปิดงานในแอป Sales Plus กันครับ บิวจะเริ่มถ่ายรูปแรกนะครับ เป็นภาพตัวป้าย X-Stand ครับ อันนี้คือภาพที่หนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นเป็นภาพที่สองครับ บิวจะถ่ายเป็นภาพมุมกว้างครับ ให้เห็นตำแหน่งของร้านค้าแล้วก็ตำแหน่งของการตั้งวางป้าย X-Stand ครับ ครับ หลังจากเราถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะนำภาพไปปิดจบงานในแอป Sales Plus ครับ นี่คือขั้นตอนสำหรับการถ่ายภาพเพื่อปิดจบงานในแอป Sales Plus เห็นไหมครับว่าง่ายนิดเดียว Good job very good ครับไปที่หน้าแอป Sales Plus นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราเข้ามาที่หน้าแอป Sales Plus ครับ ให้ดูชื่อร้านค้านะครับ ชื่อร้านที่เรานำสื่อสนับสนุนมาตรฐานให้ไปครับ ร้านนี้คือ ไอ ที Jumbo ครับ หลังนั้นกดเก็บข้อมูลครับ เมื่อเรากดเก็บข้อมูลแล้วจากนั้นนะครับ ให้ไปที่เข้าพบร้านค้าครับ จากนั้นให้กดถัดไปครับ ก็แนบรูปครับ ร้านค้านะครับ ก็เป็นภาพมุมกว้างที่เราได้ถ่ายมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงไปข้างล่างสุดครับ ไปที่สื่อที่ให้เพิ่มหน้าร้านครับ กดตรงนี้ครับ หลังจากนั้นให้เลือกไปที่สื่อสนับสนุนมาตรฐานครับ ป้ายที่เราให้ไปเมื่อกี้คือเต็นท์การ์ดขนาด เอ สี่ นะครับ ก็กดนะครับหนึ่งนะครับหนึ่งชิ้นพร้อมกับกดบันทึกครับ จากนั้นครับ ระบบจะให้เราแนบภาพครับ ก็แนบภาพสื่อสนับสนุนมาตรฐานลงไปนะครับ ตรงนี้ จากนั้นก็กดบันทึกครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ วิธีการมอบสื่อตั้งวางเต็นท์การ์ดขนาด เอ สี่ ครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว Good job very good.